สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวก็ร้อน แล้วก็โรงเรียนเปิดเทอมพอดีเลย
ครับผม
ทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายคนก็กังวลเรื่องสุขภาพลูกๆนะคะ โดยเฉพาะพวกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเรื่องโรคโรคหนึ่งที่แบบเอ่อได้ยินกันบ่อย หรือบางทีเจอกับตัวเองเลยคือโรคครูปค่ะ ที่มีเสียงไอแบบน่าตกใจนิดนึง
ใช่เลยครับ ไอเสียงไอของโรคครูปเนี่ยแหละครับ ที่เป็นจุดเด่นเลย มันไม่เหมือนหวัดธรรมดา คือเสียงจะก้องก้องทุ้มทุ้มๆที่เรียกว่า barking cough หรือไอเสียงเห่านะครับ
อ๋อ ไอเสียงเห่า
ครับ มันเกิดจากทางเดินหายใจส่วนบนนะครับ โดยเฉพาะตรงกล่องเสียงหลอดลมส่วนต้นมันอักเสบบวมขึ้นมา
ค่ะ
พอมันบวมช่องทางเดินหายใจมันก็เลยตีบแคบลง เสียงไอมันเลยออกมาเป็นแบบนั้นครับ
แล้วสาเหตุหลักๆ นี่คืออะไรคะ เป็นไวรัสเหมือนไข้หวัดทั่วไปหรือเปล่าคะ
ส่วนใหญ่ใช่เลยครับ เกิดจากเชื้อไวรัสเป็นหลักเลย ตัวที่เจอบ่อยสุดๆ ก็คือกลุ่มไวรัส Parainfluenza แต่ก็มีตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับ เช่นเอ่อ RSV ที่เราคุ้นๆกัน หรือไวรัสไข้หวัดใหญ่ก็เป็นได้
ค่ะ
นอกจากไอเสียงก้องแล้วเนี่ย อาการอื่นที่มักจะเจอร่วมด้วยก็คือเสียงแหบครับ อาจจะมีไข้ร่วมด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คืออาจจะมีเสียงหายใจดังผิดปกติ โดยเฉพาะตอนหายใจเข้าที่เราเรียกว่า stridor นะครับ ซึ่งมันบอกว่าทางเดินหายใจตีบแคบลงนะ แล้วอาการพวกนี้นะครับมักจะดูเป็นมากขึ้น หรือชัดเจนขึ้นตอนกลางคืนด้วยครับ
อ๋อ ที่ว่าแย่ลงตอนกลางคืนนี่ มันมีเหตุผลพิเศษไหมคะ หรือว่าเป็นธรรมชาติของโรคนี้
ก็มีหลายปัจจัยเหมือนกันครับ คืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนตามรอบวัน อุณหภูมิที่อาจจะเย็นลงตอนกลางคืน หรือแม้กระทั่งท่านอนราบเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้การบวมมันดูเหมือนเป็นมากขึ้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าลูกไอเสียงก้องแบบนี้ แต่ยังดูสบายดีนะครับ ยังเล่นได้หายใจไม่ได้ลำบากมาก อันนี้การดูแลเบื้องต้นที่บ้านก็พอจะช่วยได้นะครับ
แล้วถ้าจะดูแลเบื้องต้นที่บ้านนี่เราทำอะไรได้บ้างคะ
อันดับแรกเลยสำคัญมากคือพยายามให้เด็กสงบที่สุดครับ เพราะว่าถ้าร้องไห้หรือตื่นตกใจเนี่ยอาการหายใจลำบากมันจะยิ่งเป็นมากขึ้น แล้วก็การให้ความชุ่มชื้นในอากาศ อันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยครับ อาจจะพาไปอยู่ในห้องน้ำที่เปิดน้ำอุ่นให้มีไอน้ำสักพักหนึ่ง หรือถ้ามีเครื่องทำความชื้นที่บ้านก็เปิดใช้เลยครับ
ค่ะ
การจิบน้ำอุ่นๆ หรือนมอุ่นๆ ก็ช่วยให้ชุ่มคอได้ พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็อาจจะนอนให้ศีรษะสูงนิดหน่อย
อืม
ถ้ามีไข้ก็ให้ยาลดไข้พาราเซตามอลตามน้ำหนักตัวได้ครับ แต่ว่าเอ่อควรเลี่ยงพวกยาแก้หวัด ยาแก้ไอทั่วไปในเด็กเล็กนะครับ
อ๋อ พวกนั้นอาจจะไม่ค่อยช่วยเรื่องบวมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันไม่ได้ช่วยเรื่องการบวมของทางเดินหายใจโดยตรง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าอาการมันดูไม่ดีขึ้น หรือว่ามีสัญญาณบางอย่างที่แบบน่ากังวล เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้ว
อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ ต้องคอยสังเกตสัญญาณอันตรายพวกนี้ให้ดีเลยนะครับ คือถ้าเห็นว่าเด็กหายใจลำบากมาก ๆ สังเกตเห็นหน้าอกบุ๋มหรือตรงคอบุ๋มลงไปเวลาหายใจเข้าออก หรือหายใจเร็วจนผิดปกติ มีเสียงดังครืดคราด หรือเสียงสไตรเดอร์ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนพัก ไม่ใช่แค่ตอนร้องไห้นะครับ
อืม
หรือเริ่มเห็นมีอาการเขียวๆบริเวณริมฝีปาก ปลายเล็บ อันนี้คือสัญญาณขาดออกซิเจนเลย
โห น่ากลัวนะคะ
ครับ รวมถึงถ้าเด็กดูซึมลงมากๆ ไม่ยอมกินนม ไม่ยอมกินน้ำ มีน้ำลายไหลเยอะผิดปกติ หรือกลืนลำบาก พวกนี้คือภาวะฉุกเฉินครับ ต้องรีบพาไปหาหมอทันทีเลย
แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วคะ คุณหมอจะรักษาประมาณไหนคะ
คุณหมอก็จะประเมินความรุนแรงก่อนครับ ในรายที่จำเป็นเนี่ยอาจจะต้องให้ยาเพื่อลดการอักเสบ ลดบวมของทางเดินหายใจ ยาหลักๆก็คือกลุ่มสเตียรอยด์เช่นเด็กซาเมทาโซน อาจจะเป็นแบบกินหรือแบบฉีดแล้วแต่กรณีไป แต่ถ้ารายที่อาการรุนแรงมาก หายใจลำบากชัดเจนจริง ๆ อาจจะต้องพิจารณาให้ยาพ่นชนิดพิเศษครับ คืออีพิเนฟริน ตัวนี้มันจะออกฤทธิ์ลดบวมได้เร็ว แล้วก็แน่นอนว่าอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้นอกจากโรคครูปแล้ว ช่วงฤดูฝนหรือเปิดเทอมแบบนี้ มันมีโรคติดเชื้ออื่น ๆ ที่เราต้องคอยจับตาในเด็ก ๆ อีกไหมคะ
โอ้โห มีแน่นอนครับ ช่วงนี้เหมือนเป็นฤดูกาลของโรคเด็กเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นอกจากครูปแล้วก็ยังมีไข้หวัดใหญ่ อันนี้ระบาดเป็นรอบๆอยู่แล้ว โรคมือเท้าปากหรือ เอช เอฟ เอ็ม ดี นะครับ อันนี้ก็มาจากไวรัสอีกกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ RSV ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ ในเด็กเล็กมากๆ เนี่ย อาจจะรุนแรงทำให้เป็นหลอดลมฝอยอักเสบได้เลย
อืม
แล้วก็แน่นอนโควิด สิบเก้า ก็ยังต้องระวังกันอยู่ นอกจากโรคทางเดินหายใจแล้ว ก็ยังมีโรคที่มากับหน้าฝนอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น พวกโรคติดต่อทางอาหารและน้ำ ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ
ค่ะ
หรืออย่างไข้เลือดออกที่มียุงเป็นพาหะก็ต้องระวังด้วยครับ
โห ฟังดูแล้วมีหลายโรคที่ต้องระวังจริง ๆ ค่ะ เยอะมากเลย แล้วหลักการป้องกันโดยรวมๆสำหรับโรคพวกนี้พอจะแนะนำได้ไหมคะ
หลักการสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องสุขอนามัยพื้นฐานครับ การล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่กับน้ำ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ อันนี้สำคัญอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
สอนเด็กๆ ให้รู้จักป้องกันตัวเอง ไม่เอามือเข้าปาก จมูก ตา เลี่ยงการใช้ของส่วนตัวร่วมกัน แก้วน้ำ ช้อน ผ้าเช็ดหน้าอะไรพวกนี้ครับ การทำความสะอาดของเล่น พื้นผิวที่สัมผัสบ่อยๆ ก็ช่วยลดเชื้อได้เยอะ พยายามเลี่ยงการพาเด็กไปที่คนเยอะๆ แออัด โดยเฉพาะช่วงที่มีโรคระบาด แล้วก็สุดท้ายคือการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนครับ วัคซีนพื้นฐานตามวัยนี่สำคัญมาก รวมถึงวัคซีนเสริมที่จำเป็น เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันมือเท้าปาก ชนิดรุนแรง อี วี เจ็ดสิบเอ็ด
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มเด็กที่เสี่ยงสูงมากๆนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของการให้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปสำหรับ RSV ด้วย
ค่ะ ก็สรุปได้ว่าโรคครูปนี่สังเกตง่ายๆ จากเสียงไอที่ก้องๆ เหมือนเสียงเห่า การดูแลเบื้องต้นก็เน้นให้ชุ่มชื่น ให้เด็กสงบสงบ แต่ต้องคอยดูสัญญาณอันตรายคือหายใจลำบาก ถ้าเป็นต้องรีบหาหมอทันที
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้ก็ต้องระวังโรคอื่นด้วย ทั้งไข้หวัดใหญ่ มือเท้าปาก RSV โควิด แล้วก็อื่นๆ โดยเน้นที่สุขอนามัย เลี่ยงที่แออัด แล้วก็รับวัคซีนนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คือการที่เราเข้าใจเรื่องโรคที่พบบ่อยตามฤดูกาลหรือตามช่วงเวลาต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่ช่วยให้เรารับมือเวลาลูกหลานป่วยนะครับ แต่มันคือการสร้างเกราะป้องกันให้เขา
ค่ะ
เป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีในระยะยาว ให้เด็กๆ เติบโตแข็งแรง ท่ามกลางเชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ที่มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ด้วยครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ได้ความรู้เรื่องโรคครูปแล้วก็โรคอื่น ๆ ที่ต้องระวังในช่วงนี้เยอะเลยค่ะ
ยินดีครับผม